สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญนะคะ ที่ช่อง SP เซนนะคะขงเบ้ง 186 วันนี้นะคะ เอิญจะพาทุกคนมาดูรถกระบะคันนี้กันนะคะ TOYOTA TIGER 2.5 เครื่องดีเซลนะคะ ที่สำคัญเป็นรถเกียร์ออโต้ได้รถสีบรอนทองแบบนี้ไปใช้งานเลยนะ ราคาของคันนี้นะคะ ตั้งขายเพียง 245,000 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยซื้อเงินสดอย่างเดียวนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าออกรถคันนี้ไปนะคะ เอาไปรีไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะคันนี้สนใจคันนี้โทรสอบถาม 0971693884 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพามาดู body ภายนอกภายในของคันนี้กันเลยนะคะ ตัวรถนะคะมาพร้อมไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ กรอบดวงไฟไม่แตกไม่ร้าวไม่ชำรุดเลยนะ ให้เห็นกันเลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลาง ทะเบียนรถ 9477 นะคะป้ายกรุงเทพมหานครยังนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะ เป็นกรุงเทพ แต่ถ้าเกิดลูกค้าซื้อสด ใช้ป้ายนี้เลยก็ได้เนาะใช่ ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อสดนะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวตัดนะคะ เป็นแบบโครเมียมถัดมาเลย ล้อแม็กนะคะคันนี้แม็กเดิมโตโยต้าเลยนะ หัวน็อต6รูนะคะ พร้อมกับตัวยางที่จะได้ยางของ แม็กซิสนะคะคันนี้อ่ะถัดมาเลยนะคะ ด้านบนตัวรถนะคะ เป็นตัว Hilux Toyota D4D ที่สำคัญตัวรถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ หูพับนะคะ เป็นแบบ manual นะคันนี้ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเลยนะคะ ฟิล์มดำนะคะ เรียบร้อยพร้อมกับตัวประตูที่จับนะคะ เป็นแบบโครเมียมนั่นเอง นี่มี roll bar ด้านท้ายมาด้วยนะคะคันนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลย ด้านหลังนะคะ สีเดิมๆบางๆแบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับตัวไฟด้านท้ายนะคะ เป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจน มีในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ แล้วก็ที่จับขึ้นบันไดด้านหลังนะคะ ก็เป็นโครเมียมด้วย ด้านหลังตัวรถนะคะ รายละเอียดของโครงสร้าง หัวน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ พร้อมกับตัวด้านท้ายของแม็กไลเนอร์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ช้ำเลย ใครที่แบบว่ามีเงินสดนะคะ ต้องแนะนำเลยนะ ราคาเขาดีมากๆนะคะ 245,000 บาทเท่านั้นนะคะ ปรับสภาพให้พร้อมรับประกันหลังการขายให้อีก 3 เดือนด้วยเราไปดูภายในกัน พามาชมนะคะ ภายในตัวรถคันนี้ได้เบาะหนังสีดำนะคะ พร้อมกับเพดานด้านบนนะคะ สะอาดเอี่ยมแบบนี้เลยนะ เขาก็จะเป็นเพดานแบบหนังนะคะ บอกเลยดูดีมากๆ พร้อมกับตัวรถนะคะ ที่เขาจะมีตัวจอมาให้เรียบร้อยเลย มีจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยเปลี่ยนมาให้จากเจ้าของคนเดิมนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะ ที่สำคัญเป็นรถเกียร์ออโต้ด้วยนะ เอาไว้ขับเข้าไร่เข้านาเข้าสวนนะคะ ได้เลย เลขไมล์ 240,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยนะคะล้นๆแบบนี้นะคะ ที่สำคัญมีถุงลมนิรภัยมาให้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่า เราไปชมตัวเครื่องกัน ต้องบอกก่อนนะว่าหูพับกระจกของคันนี้นะคะ เป็นแบบออโต้แล้ว กดปุ๊บลงปั๊บนะคะ หาแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อาจจะแล้วอึ๊บ นี่ให้เห็นกันเลยนะคะ ว่าตัวเครื่องคันนี้นะคะ เป็นของ D4D 1.6 ตัว V Turbo นะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะ ที่เป็นเครื่องใหม่เอี่ยมแบบนี้เลยนะคะ มาแต้มสีนะคะ ของคันนี้น่าจะไม่เหลือแล้วนะ เพราะว่าเป็นรถปีลึกนะคะน็อตเดิมๆของฝากระโปรงเดิมนะคะคันนี้ฝากระโปรงหน้าเดิมๆเลยนะ พร้อมกับตัวโครงสร้างรายละเอียดของคันนี้นะคะ เดิมๆเลยด้วย สนใจนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นรถกระบะปี 2003จด2004 นะคะ ซื้อสดได้อย่างเดียวจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะคะคันนี้สนใจโทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญนะคะ ผ่านเบอร์โทร 0971693884 ได้เลยนะคะ สามารถ add ไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ คลิปนี้นะคะ เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ จะมาอัปเดตสต็อกรถนะคะ ให้กับทุกคนได้รับชมอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ